รักยมอมยิ้ม
สวยทายากแถมเต๊าะเก่งมากแม่ก็ต้องยกให้สาวแจ็คกี้ชาเคอลีนเขาแหละ ก็ขนาดรุ่นพี่เจนวงการอย่างหนุ่มเกรซยังเขินเสียอาการ มีละคนทางบ้านจะไม่เชื่อ ก็ขนาดแม่แท้ๆของชียังเป็นสักขนาดเนี้ย
แม่ก็จะมีแบบว่าเตือนๆบ้างว่าลูกตอนตอนแบบเขาเรียกว่าไงอะแม่พูดว่าอะไรนะเหมือนว่าเออแม่บอกว่าหนูเป็นผู้หญิงหนูเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมนางจะเป็น feel นั้นแม่เรียบร้อยมากอะไม่รู้ว่าทำไมมีลูกเป็นแบบเนี้ยไม่รู้ว่าทำไมมีลูกเป็นแบบเนี้ยงงอะคุณแม่ก็คือทุกวันนี้ก็คือคิดว่าฉันมีแฟนชื่อเกรทวรินทรเกรทวรินทรไปให้เต็มที่เลยน้องเอาแบบสุดสุดเท่าที่จะทำได้ไหนๆเราก็มาแล้วเขาก็ให้กำลังใจเราเห็นไหมเป็นพี่ที่ดีอืม
ถ้าถ้าได้เป็นแฟนก็จะดี
ก็ดี <chuckles>
หลงทางยังมีแผนที่หลงคุณทั้งทีหาทางออกไม่เจอเลยแม่ยังไม่จีบอีกนะพี่เกรซ